เพราะเหตุว่าทุกคนเนี่ย ชัดเจนเรื่องเหตุหรือยัง ยังแล้วเราไปพูดถึง3เหตุ4เหตุ6เหตุมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรแต่ขณะนี้แม้จิตได้ฟังแล้วยังไม่ประจักษ์แจ้ง หนทางก็คือว่าเรามีความรู้พอเข้าใจพอจิต จนกระทั่งวันหนึ่งวันหนึ่งคิดถึงจิตบ้างไหม เห็นไหมฮะ จิต จนกว่าค่อยๆมั่นคง โดยที่ว่าแล้วแต่สภาพธรรมะใดจะปรากฏ เลือกไม่ได้ต้องถึงความเป็นอนัตตาเท่านั้นค่ะที่ศึกษาไม่ว่าอะไรทั้งหมดเพื่อรู้ว่าไม่ใช่เราเป็นธรรมะสรุปลงมาต้องเป็นธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตา ไม่ใช่เฉพาะชื่อและธรรมะทั้งปวงอยู่ไหนอยู่นี่ทุกวัน
อย่างเงี้ยค่ะ
เอาละนะฮะ เรามาฟังธรรมะคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ละเอียดไหม เห็นไหมต้องยอมรับ เพราะฉะนั้น ทุกคนที่มาเนี่ยฟังเพื่ออะไร
เพื่อเข้าใจครับท่านอาจารย์ครับ
เข้าใจอะไร
สิ่งที่มีจริงขนาดนี้แหละครับ
ว่ายังไง
ของธรรมะ
ถูก เพื่อเราจะได้เข้าใจว่าธรรมะละเอียดอย่างยิ่ง จึงจะละความต้องการ หรือความคิดที่จะรู้ เพราะเหตุว่าไม่มีทางที่ใครจะรู้ แต่เพราะมีเหตุคือปัญญา เริ่มเห็นละ ใครก็รู้ไม่ได้ คนหนึ่งคนใดก็ไม่แต่มีธาตุรู้ที่สามารถเข้าใจ เมื่อฟังแล้วไตร่ตรองถ้าไม่เห็นความลึกซึ้งไม่มีทางละ จะรู้โน่นจะรู้นี่จะรู้นั่น ละหรือเปล่าถามหน่อย แต่ฟังและละเอียดลึกซึ้ง ต้องฟังอีกอย่างละเอียด เพื่อให้ปัญญาที่เห็นประโยชน์อย่างยิ่งว่า ไม่มีทางเลยที่ใครจะไปทำอะไรให้รู้ได้นอกจากเข้าใจความลึกซึ้งของแต่ละคำตรงนั้นเท่านั้นที่ละนั่นคือหนทางนั่นคือสัมมาทิฏฐินั่นคือมรรคมีองค์8ข้อที่1คนไปหามรรคมีองค์8ชื่อค้นตำราเยอะแยะ แต่ว่าไม่รู้เลยว่า ถ้าไม่เห็นความลึกซึ้งนะคะจะเข้าใจธรรมะได้ไหม นี่เลยค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อรู้ความลึกซึ้งอย่างนี้จึงฟังเพื่อเข้าใจความลึกซึ้ง ฟังเพื่อเข้าใจความลึกซึ้งไม่ใช่ฟังเพื่อที่จะอยากรู้ว่าอันโน้นมีอะไรเกิดร่วมด้วยกี่ดวงอะไรแต่อะไรอย่างนี้ แต่ว่าไม่ลึกซึ้งที่จะรู้ว่า ลึกซึ้งคือยังไม่รู้เลยว่าเป็นธาตุรู้ จนกว่าธาตุรู้จะปรากฏเมื่อไหร่ ก็จึงจะเข้าใจความหมายของลักษณะที่เป็นธาตุรู้แต่ละธาตุ และก็เห็นความหลากหลายต่างกันตามที่ได้เข้าใจแต่ไม่ใช่ว่าเข้าใจแล้วเราจะไปทำได้แต่เข้าใจในความลึกซึ้งทำให้ไม่ประมาท
กราบท่านอาจารย์ครับ ที่กำลังรู้ก็เป็นอนัตตาทำไม่ได้ครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ ธรรมะทำได้ ไม่ใช่เรา มโนทวารวิถีเกิด สีไม่ปรากฏ สีไม่ปรากฏ
ครับเมื่อไม่ใช่เราเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าการเรียนรู้ว่าจิตแต่ละหนึ่งเจตสิกแต่ละหนึ่งก็จะได้รู้ความจริงว่าสิ่งที่กำลังเห็น
ถูกต้อง
หรือ นั่นแหละสิ่งเหล่านั้นที่เราพูดถึงเนี่ยก็เป็นธรรมะเป็นความจริงที่ไม่ใช่เรา
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเราฟังจนรู้ว่าจิตไหนมีเจตสิกที่เป็นเหตุเกิดร่วมด้วยยังไม่ใช่ไม่มีพื้นฐานความรู้เรื่องจิตอย่างละเอียดแล้วก็ไปแค่นั้นเอง จิตเหตุเกิดกับจิตกี่ดวงโลภะเท่าไหร่โทสะเท่าไหร่มันไม่ใช่อย่างนั้น มันต้องเป็นความเข้าใจสิ่งที่มีเริ่มต้นว่าเราเรียนอะไรเราฟังอะไร เราฟังให้เข้าใจสิ่งที่มีแต่ไม่เคยรู้เรื่องไม่เคยรู้ความจริงตั้งแต่เกิดเพราะฉะนั้นทุกคำไม่ว่าจะจิต กำลังมีจิต จิตได้ยิน ก็เป็นจิตเฉพาะรู้เสียง จิตเห็นไม่ใช่ได้ยินคนละขณะโลกคนละโลก
ท่านอาจารย์ครับเมื่อกี้ท่านอาจารย์พูดว่า จิตและก็มีเหตุที่เกิดร่วมด้วยเพราะฉะนั้นจิตก็คือจิตนะครับแต่เหตุที่เกิดร่วมด้วยไม่ใช่จิต
เป็นอะไร
อาจจะเป็นอะไร ถามถ้าเป็นนามธรรม ก็มีเหตุที่เกิดร่วมด้วยที่จะเป็นอย่างความขุ่นเคืองใจ นะฮะหรือความไม่รู้ก็เป็นนามธรรมอย่างหนึ่งที่เกิดร่วมกับจิตนะฮะ หรือสิ่งที่ปรากฏกระทบตา นะฮะก็เป็นรูปธรรมเพราะว่า
ทีละเรื่องค่ะจะเอาจิตเอาเจตสิกก็ต้องทีละหนึ่งทีละหนึ่งให้ละเอียดขึ้น
ครับ กราบท่านอาจารย์ครับก็ กราบ
คุณปริญญากำลังจะพูดเรื่องจิตและเจตสิกที่เป็นเหตุ
ครับ จิตและเจตสิกที่เป็นเหตุเท่านั้นถ้าจะขยายความเจตสิกที่เป็นเหตุเนี่ย มี6ประเภทที่เป็นเหตุ นะฮะถ้าท่านที่ได้เรียนมาแล้วก็รู้ว่า ฝ่ายอกุศลก็คือโลภะ โทสะและโมหะ ฝ่ายกุศลก็คืออโลภะอโทสะ หรือปัญญาเจตสิกที่เป็นเหตุ แต่สองอย่างนี้ก็มีความต่างกันว่าเหตุที่ดีกับเหตุที่ไม่ดีกราบเรียนท่านอาจารย์ จะ เผื่อท่านอาจารย์จะตั้งประเด็นหรือว่าจะขยายความก็แล้วแต่ท่านอาจารย์นะครับ
ค่ะเพราะเหตุว่าทุกคนเนี่ย ชัดเจนเรื่องเหตุหรือยัง ยังแล้วเราไปพูดถึง3เหตุ4เหตุ6เหตุมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรแต่ขณะนี้แม้จิตได้ฟังแล้วยังไม่ประจักษ์แจ้ง
ครับ
หนทางก็คือว่าเรามีความรู้พอเข้าใจพอจิต จนกระทั่งวันหนึ่งวันหนึ่งคิดถึงจิตบ้างไหม เห็นไหมฮะ พื้นฐานของการเข้าใจพระธรรมเพื่อที่จะรู้ความจริง ไม่ใช่ว่าเราไม่พูดเรื่องจิตแล้วเพราะเราเข้าใจแล้วแต่ว่าพูดแล้วนะจิตเป็นธาตุรู้นะกำลังรู้นะเกิดไม่เคยขาดเลย ใครคิดถึงจิตวันนี้บ้าง ทานอาหารเห็นโน่นเห็นนี่ไปเที่ยวใครคิดถึงจิตบ้าง พูดสักเท่าไหร่ ยังไม่พอที่จะเริ่มรู้จักจิต จนกว่าค่อยๆมั่นคง โดยที่ว่าแล้วแต่สภาพธรรมะใดจะปรากฏ เลือกไม่ได้ต้องถึงความเป็นอนัตตาเท่านั้นค่ะที่ศึกษาไม่ว่าอะไรทั้งหมดเพื่อรู้ว่าไม่ใช่เราเป็นธรรมะสรุปลงมาต้องเป็นธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตา ไม่ใช่เฉพาะชื่อและธรรมะทั้งปวงอยู่ไหนอยู่นี่ทุกวันและถ้าเราไม่เริ่มรู้ว่าอยู่ตรงนี้การเรียนธรรมะของเราก็ไม่มีประโยชน์แต่ถ้ารู้ว่าอยู่ตรงนี้แต่ยังไม่รู้ก็ต้องฟังให้เข้าใจละเอียดขึ้นเพื่อค่อยๆเข้าไปใกล้เพื่อที่จะรู้ความจริง ไม่ต้องรีบร้อนอะไรเลยต่อให้เราเรียนอภิธรรมมัทธสังหะจบหมด อ่าน วินัยพระสูตรพระธรรมความเข้าใจมีไหม หรือว่ามีแต่ชื่อเรียกแค่ไหนจำได้เลยจิตที่มีเหตุประกอบมีเท่าไหร่ไม่มีเหตุประกอบมีเท่าไหร่และเหตุที่ประกอบมีอะไรบ้างจำได้หมดแล้วตรงนี้วันนี้เดี๋ยวนี้อยู่ไหนยังไม่โผล่มาให้รู้เลยใช่ไหมคะทั้งถ้าปรากฏก็ไม่รู้
ไม่มีครับ ครับ
เช่นเดี๋ยวนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเราเรียนให้รู้ว่าธรรมะอยู่นี่ตรงนี้ไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหนเลยทั้งสิ้น มันใกล้เกินไปจนไม่รู้
ครับ
จริงไหม
จริงครับท่านอาจารย์
เพราะฉะนั้นโอปนยิโกน้อมเข้ามาในตนไม่ใช่ตัวตนไปน้อมนะเพราะฉะนั้นฟังธรรมะต้องไม่ใช่ตัวตนพอฟังแล้วเราจะน้อมแล้วน้อมยังไงถามกันใหญ่ น้อมยังไง น้อมเข้ามาในตนไม่ใช่ใครน้อมความเข้าใจไม่ไปอื่นแต่ค่อยๆใกล้สิ่งที่มีเดี๋ยวนี้
ครับท่านอาจารย์ครับ ท่านอาจารย์ก็บอกว่า
ไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหนเลยทั้งสิ้น มันใกล้เกินไปจนไม่รู้
ครับ
จริงไหม
จริงครับท่านอาจารย์
เพราะฉะนั้นโอปนยิโกน้อมเข้ามาในตนไม่ใช่ตัวตนไปน้อมนะเพราะฉะนั้นฟังธรรมะต้องไม่ใช่ตัวตนพอฟังแล้วเราจะน้อมแล้วน้อมยังไงถามกันใหญ่ น้อมยังไง น้อมเข้ามาในตนไม่ใช่ใครน้อม ความเข้าใจไม่ไปอื่น แต่ค่อยๆใกล้สิ่งที่มีเดี๋ยวนี้
ครับท่านอาจารย์ครับ ท่านอาจารย์ก็บอกว่า นึกถึงจิตบ้างไหมในชีวิตประจำวัน
เคยไหมฮะ
อย่างรับประทานอาหาร
เคยไหม
นะครับ
เคยไหม
ก็เริ่มนึกถึงนะครับท่านอาจารย์เพราะว่าเมื่อกี้ท่านอาจารย์บอกว่ารับประทานอาหารนะอันนั้นก็มีของจริงของจริงที่ว่าขณะที่รับประทานอาหารนะ จิตรู้รสใช่ไหม
จำได้
จำได้ครับถ้าจำไม่ได้ก็คงจะบอกว่า รสชาติที่ต่างๆกันเนี่ยมันมีนะเปรี้ยวเค็มเผ็ดก็ต่างกัน คำว่าเปรี้ยวเค็มเจ็ดไม่ใช่ชื่อแต่ความจริงที่จิตกำลังรู้ขณะนั้นแหละครับท่านอาจารย์เพราะฉะนั้นที่ท่านอาจารย์บอกเคยนึกถึงจิตบ้างไหม แม้กระทั่งอาบน้ำชำระกายนะฮะ เย็นหรือร้อนที่กระทบกายเนี่ย นะฮะเย็นหรือร้อนไม่ใช่จิต แต่มีธาตุรู้ธาตุหนึ่งเนี่ยกำลังรู้ความต่างเย็นหรือร้อน และขณะที่น้ำกระทบกายเนี่ยนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีลักษณะนามธรรมอื่นที่เกิดขึ้น ความรู้สึกเนี่ย ความรู้สึกที่แช่มชื่นนะ เป็นนามธรรมซึ่งไม่ใช่จิตก็จริงแต่เกิดกับจิต อันเนี้ยผมว่าเป็นชีวิตประจำวันเมื่อได้ศึกษาความจริงรู้ความจริงผมว่าความจริงเขาอยู่ตรงนี้แหละครับเสียงก็อยู่ตรงนี้สิ่งที่ปรากฏกระทบตาก็อยู่ตรงนี้ กราบเรียนท่านอาจารย์ครับในความลึก
และขณะไหนเป็นอเหตุกจิต
ๆขณะไหนเป็นอเหตุกะจิต อเหตุขณะที่เห็นเนี่ยแหละครับถ้าพูดถึง กำลังเห็นนะฮะก็เป็นลักษณะของอเหตุกะจิต
เรียกชื่อแล้วนะ
นะฮะ
เรียกชื่อแล้วให้จำ
ที่ว่าที่บอกว่าอเหตุกะจิตคือจิตที่เกิดขึ้น ไม่มีเหตุประกอบเลย ถึงเรียกอเหตุกะจิต แต่ที่จิตที่เกิดขึ้นและมีเหตุประกอบอย่างน้อยๆ6ประเภทที่เรากล่าวนั้นนะ คือไม่ใช่อเหตุกะจิตแต่จะใช้ชื่อก็คงจะใช้ทีหลังเอาว่าอเหตุกะจิตขณะเนี้ยมีบ้างไหม
มีไหม
มีครับ
ตอบได้
ก็แล้วแต่บุคคลนะฮะแต่ละท่านที่กำลัง ฟังสนทนา ที่กำลังเห็นอย่างนี้แต่คำว่าผมคิดว่า เห็นของผมเนี่ยเป็นกุศลขณะนี้ การเห็นนั้นน่ะ เพราะผลของกุศล
เป็นผล
เป็นจากผลของกุศล
ทำไมจากผล หรือเป็นผล
เป็นผลของกุศล
ค่ะ
นะฮะ ครับที่ว่าเป็นผลของกุศลเพราะว่าการได้ มาร่วมฟังสนทนาธรรม กับผู้ที่มีพระคุณอย่างยิ่ง ผู้ที่เลิศในยุคนี้คือท่านอาจารย์และพวกเราก็มีศรัทธามีความเคารพต่อท่านอาจารย์ พร้อมใจกันมาเพื่อฟังพระธรรมเพราะฉะนั้นขณะเห็นเนี่ย ผลของกุศลและเป็นกุศลด้วยครับท่านอาจารย์
ค่ะ พูดอย่างนี้ ต้องแต่ละหนึ่งขณะ กี่ขณะนะ
หลายขณะครับท่าน
ค่ะเพราะฉะนั้นเราจะเหมาว่าทั้งหมดเป็นอเหตุกะได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นต้องหนึ่ง
ครับ นะ
ถึงจะรู้จริงๆว่าเราฟังแล้วเข้าใจแล้วแต่แม้ธาตุรู้ซึ่งเป็นจิตยังไม่รู้แล้วจะไปรู้ว่ามีเหตุประกอบหรือไม่มีเหตุประกอบได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้แต่ฟังไว้ เพื่อมีความเข้าใจว่าจิตหลากหลายตามปัจจัย
แต่ขออนุญาตแทรกตรงเนี้ยท่านอาจารย์คะที่ท่านอาจารย์กล่าวว่า ไม่ใช่ไปหาจิตที่ไหนที่ท่านอาจารย์บอกว่า เรียนแล้วเนี่ยไม่ใช่เป็นชื่อเป็นเรื่อง แต่ให้เข้าใจเดี๋ยวนี้รู้ไหมว่าเห็นเนี่ยก็กำลังเห็นได้ยินก็กำลังได้ยินอยู่ ประเด็นคือ ความเข้าใจ เราต้องฟังละเอียดอย่างที่ท่านอาจารย์สอนนะในแนวทางเจริญวิปัสสนาเนี่ย หรือวันนี้คุณปริญญาจะมาเน้นในเหตุกะจิตเนี่ย เหมือนกับเราต้องฟังสิ่งเหล่านี้ละเอียดเพื่อเป็นการปรุงแต่ง ให้แทนที่จะไปคิดว่ามันมีเราทำโน่นทำนี่เนี่ย แต่เราเรียนสิ่งนั้นละเอียดเนี่ย เพื่อให้เป็นการปรุงแต่งว่า คือขณะนี้นะ ถ้าไม่ได้ฟังเลยเนี่ยท่านอาจารย์คะเราก็จะไม่รู้หรอกว่า ถ้าไม่ฟังเลยเห็นเป็นเราเห็น แต่ถ้าฟังแล้วก็จะรู้ว่าเห็นเนี่ยก็เป็นจิตที่เกิดรู้แจ้งสิ่งที่กำลังปรากฏ แล้วก็ถ้ารู้ก็ไม่มีเหตุเกิดร่วมด้วยแล้วก็เป็นผลของกรรมอะไรอะไรอย่างเงี้ย ประเด็นเลยนะคะคือเหมือนกับเราต้องฟังสิ่งเหล่านี้เข้าใจมากพอ จึงจะปรุงแต่ง ให้เมื่อฟังแล้วเนี่ยก็ รู้นะว่าเป็นเดี๋ยวนี้ ที่ไม่ใช่ดับไปแล้วหรือยังไม่เกิดหรือไปคิดถึงอะไรต่างๆเนี่ย ก็จะขอรายละเอียดตรงเนี้ยให้ อย่างเงี้ยค่ะ
เอาละนะฮะ เรามาฟังธรรมะคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ละเอียดไหม เห็นไหมต้องยอมรับ เพราะฉะนั้น ทุกคนที่มาเนี่ยฟังเพื่ออะไร
เพื่อเข้าใจครับท่านอาจารย์ครับ
เข้าใจอะไร
สิ่งที่มีจริงขนาดนี้แหละครับ
ว่ายังไง
ของธรรมะ
ถูก เพื่อเราจะได้เข้าใจว่าธรรมะละเอียดอย่างยิ่ง จึงจะละความต้องการ หรือความคิดที่จะรู้ เพราะเหตุว่าไม่มีทางที่ใครจะรู้ แต่เพราะมีเหตุคือปัญญา เริ่มเห็นละ ใครก็รู้ไม่ได้ คนหนึ่งคนใดก็ไม่ได้แต่มีธาตุรู้ที่สามารถเข้าใจ เมื่อฟังแล้วไตร่ตรองถ้าไม่เห็นความลึกซึ้งไม่มีทางละ จะรู้โน่นจะรู้นี่จะรู้นั่น ละหรือเปล่าถามหน่อย แต่ฟังและละเอียดลึกซึ้ง ต้องฟังอีกอย่างละเอียด เพื่อให้ปัญญาที่เห็นประโยชน์อย่างยิ่งว่า ไม่มีทางเลยที่ใครจะไปทำอะไรให้รู้ได้นอกจากเข้าใจความลึกซึ้งของแต่ละคำตรงนั้นเท่านั้นที่ละนั่นคือหนทางนั่นคือสัมมาทิฏฐินั่นคือมรรคมีองค์แปดข้อที่หนึ่ง คนไปหามรรคมีองค์แปดชื่อค้นตำราเยอะแยะ แต่ว่าไม่รู้เลยว่า ถ้าไม่เห็นความลึกซึ้งนะคะจะเข้าใจธรรมะได้ไหม นี่เลยค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อรู้ความลึกซึ้งอย่างนี้จึงฟังเพื่อเข้าใจความลึกซึ้ง ฟังเพื่อเข้าใจความลึกซึ้งไม่ใช่ฟังเพื่อที่จะอยากรู้ว่าอันโน้นมีอะไรเกิดร่วมด้วยกี่ดวงอะไรแต่อะไรอย่างนี้ แต่ว่าไม่ลึกซึ้งที่จะรู้ว่าลึกซึ้งคือยังไม่รู้เลยว่าเป็นธาตุรู้ จนกว่าธาตุรู้จะปรากฏเมื่อไหร่ ก็จึงจะเข้าใจความหมายของลักษณะที่เป็นธาตุรู้แต่ละธาตุ และก็เห็นความหลากหลายต่างกันตามที่ได้เข้าใจแต่ไม่ใช่ว่าเข้าใจแล้วเราจะไปทำได้แต่เข้าใจในความลึกซึ้งทำให้ไม่ประมาท
กราบท่านอาจารย์ครับ กราบท่านอาจารย์ครับ จะเรียนถามท่านอาจารย์ว่าความหมายของคำว่าอเหตุกะจิตล่ะครับท่านอาจารย์ครับอเหตุกะจิตครับ
อะไรนะ ค่ะ
ความหมายของเขาล่ะครับ
ค่ะแต่ก่อนอื่นนะแดนจะไม่ตอบอย่างที่ใครๆตอบได้เอาตำรามาตอบ แต่ว่าธาตุรู้มีสองอย่าง
ครับ
ใช่ไหมฮะจิตเป็นใหญ่เป็นประธาน
ครับ
เดี๋ยวนี้ที่อะไรปรากฏชัดเจนเนี่ย คนโน้นคนนี้สีเสื้อโน้นนี่เพราะจิตเป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้ง รู้ลักษณะของจิตหรือยัง
ยังครับท่านอาจารย์
อย่างพระอาจารย์ตรง จะรู้ไม่ใช่เพราะเราอยาก
ครับ
แต่เริ่มเข้าใจว่าทำไมถึงไม่มีใครรู้จิต ทั้งๆที่กำลังมีจิตแต่ทำไมใครไม่รู้จิตนี่ความละเอียดที่จะปรุงแต่งให้เป็นคนที่มั่นคงที่จะละเอียดละเอียดละเอียดจนสามารถเข้าใจความละเอียด เมื่อเข้าใจขึ้นเข้าใจขึ้นต้องละเอียดขึ้น เวลานี้มีจิตทำไมไม่มีใครรู้แจ้งจิต
อย่างหนูมองเนี่ยค่ะก็ไม่ได้นึกถึงจิตเห็นเป็นหมอนแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หมอนเป็นอารมณ์แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะ ความเกิดดับรวดเร็วสุดประมาณจนใครไม่สามารถจะรู้ได้ว่าต่างกันแต่ละขณะ นี่คือความจริงที่ปกปิดมาแสนโกฏกัป เร็วสุดที่จะประมาณ จึงไม่มีใครสามารถรู้ความต่างของจิตแต่ละขณะที่มาบอกกันว่านี่อเหตุกะจิตนะนั่นเหตุกะจิตนะหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าความเร็วอย่างนี้ทำให้ไม่รู้ได้แต่ต้องเริ่มเข้าใจว่าจิตเป็นธาตุรู้ที่เป็นใหญ่เป็นประธานเพื่ออะไรฮะ จิตปรากฏหรือยัง ยังเห็นไหมฮะฟังไปเถอะถ้าไม่แยบคายจิตไม่มีทางปรากฏ
ครับ
และจะปรากฏเมื่อไหร่ เห็นไหมฮะ ถ้าไม่ได้ฟังเรื่องจิตเลยเนี่ยไปถามดูสิคนทุกคนเนี่ยเขารู้จักไหม ไม่รู้จักเลยได้ยินชื่อว่าจิตแต่จิตปรากฏหรือเปล่า
ไม่ปรากฏครับ
ไม่ปรากฏและถ้าจิตไม่ปรากฏจะหมดความสงสัยในจิตไหม
ไม่หมดเลยครับ
จึงต้องมีจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานแน่นอนแต่ไม่ใช่บอกให้ไปทำไม่มีทางที่จะใครทำจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานได้ถ้าไม่รู้จักจิต
ครับ
และไม่ค่อยๆน้อมไปที่ลักษณะที่ไม่ปรากฏ แต่มี จนกว่าลักษณะนั้นจะปรากฏ อนัตตาเลิกซึ้ง ถ้าขาดอันนี้ก็คือว่าไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ไม่ได้ให้ใครไปทำเลย
ครับท่านอาจารย์
ภิกษุทั้งหลาย นี่คือโอวาทครั้งสุดท้ายของเรา บัดนี้เราจะ ขอเตือนพวกเจ้าทั้งหลายให้รู้ว่า สิ่งทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้ ย่อมมีความเสื่อมสลายเป็นธรรมดา พวกเจ้าทั้งหลายนั้น จงทำหน้าที่ อัน เป็นประโยชน์แก่ตน และคนอื่น ให้สำเร็จบริบูรณ์ ด้วยความไม่ประมาทเถิด ภิกษุทั้งหลาย นี่คือโอวาทครั้งสุดท้ายของเรา